โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแอดมิสเตอร์บอล งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับแอดมิสเตอร์บอลงวดนี้นะครับให้ชุดสามตัวมา มี แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า แปด แปด เก้า สาม และ เก้า หก หนึ่ง นะครับ ชุดสองตัวบนก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สาม และ หก หนึ่ง นะครับ ชุดเด่นชุดเน้นสามตัวบนให้เน้นที่ แปด เก้า หนึ่ง ชุดเด่นสองตัวบนให้เน้นที่ เก้า หนึ่ง นะครับ ชุดสองตัวล่าง ให้มามี สี่ แปด กับ สี่ เก้า นะครับ ให้เน้นที่ สี่ เก้า นะครับที่ทำเครื่องหมายดอกจันไว้นะครับ ก่อนนำไปพิจารณาดูนะครับ แอดมิสเตอร์บอลก็แม่นเข้าบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ นิตยสารลาภลอย หรือเรียกกันสั้นว่าลาภลอยนะครับ สำหรับลาภลอยงวดนี้นะครับให้ชุดสองตัวบนมา มี เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ห้า เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า และ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ชุดสามตัว มี แปด เจ็ด เจ็ด กับ แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับ ชุดเด่นชุดเน้นสองตัวบนให้เน้นที่ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ เจ็ด นะครับที่วงกลมไว้นะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ มี ห้า เก้า หก เก้า ห้า สอง ห้า แปด ห้า หก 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 แปด และ หก สอง นะครับ ชุดเด่นชุดเน้นสองตัวล่างให้เน้นที่ ห้า เก้า หก เก้า ห้า สอง และ หก สอง นะครับที่วงกลมไว้นะครับ งวดที่แล้วของลาภลอยก็เข้านะครับ ให้มามี เก้า สอง สอง เก้า ให้มาล่างก็เข้าล่างนะครับสำหรับงวดที่แล้ว งวดนี้ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ แม๊วแม๊วแม๊ว สำหรับแม๊วแม๊วแม๊วงวดนี้นะครับให้ชุดสองตัวมา มีสอง สี่ สอง ห้า สอง หก เก้า สองและสอง ศูนย์นะครับ ให้รูดสอง และวิ่งสองนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ แมวแมวแมวก็แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ เลขลับเฉพาะวงใน สำหรับเลขลับเฉพาะวงในงวดนี้นะครับให้ชุดสองตัวมา มีแปด ศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์และเก้า สามนะครับ เป็นชุดสองตัวบนล่างนะครับ ก่อนนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ เลขลับเฉพาะวงในก็แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นทาง เลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ